สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนเข้ามาดูระยะ ดอกกำลังจะบานนะคะ ทุกคนเป็นแปลงเล็กๆที่ทำสารนะคะ เนี่ย ก็มีอยู่แปดสิบต้นก็เป็นดอกเพียบทั้งทั้งแปดสิบต้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ ก็ต้นนี้ก็มีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะคะ ทุกคนมีทั้งรุ่นเป็นหางแย้นะคะ แล้วก็รุ่นกำลังเป็นดอกหอมกำลังจะบานนี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะทุกคนก็ บางช่อก็บานแล้ว บางช่อก็ยังไม่บาน ตอนนี้ดอกกำลังหอมจ้ะทุกคน ต้นนี้ก็เป็นเสียทุกกิ่งนะคะ ทุกกิ่งทุกก้านสาขานะคะ ทุกคน นี่ เป็นเต็มต้นเลยค่ะ วันนี้ก็ จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นช่วงตรุษจีน ช่วงตรุษจีนแล้วค่ะ จะไหว้ตรุษจีนแล้วเนาะดอกทุเรียนก็กำลังบานนะคะ ทุกคน กำลังจะบานเนี่ยแปดสิบต้นนะคะ ทุกคน ก็ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ห้านะคะ นี่ เต็มต้นเนี่ยดูนะน้องติพาดูดู เพื่อนๆในต้นนี้ก็เต็มเลยนะคะ นี่ ก็กำลังอยู่ในระยะหางแย้แล้วก็ดอกบานค่ะ อ่า ใบก็ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพาเดินมานะคะ โซนนี้นะคะ แปลงเดียวนะ แต่ว่าอยู่คนละโซนนะคะ ทุกคนอีกโซนหนึ่งก็กำลังจะบานและเป็นหางแย้ อีกโซนหนึ่งก็เป็นหางแย้เรียบร้อยค่ะ เนี่ย เหมือนต้นนี้ก็เป็นหางแย้เรียบร้อยใกล้จะเป็นลูกแล้วค่ะอย่างเงี้ย เนาะ ก็ติดมั่งไม่ติดมั่งทุกคนอย่างเงี้ย ก็มีติดมั่งไม่ติดมั่งก็ค่าติด แบบเยอะๆก็มาแต่งกิ่งอีกเนาะมันก็อยู่ในช่วงสลัดเกสรหรือสลัดหางแย้ทิ้งนะคะตัวไหนแข็งแรงก็อยู่ตัวไหนไม่แข็งแรงก็ไปค่ะ นี่ กลุ่มนี้ก็จะเป็นตรงคลองระบายน้ำลงนะคะ ก็โซนนั้นก็จะเป็นระยะ หางแย้หรือว่าใกล้จะบาน ส่วนอีกโซนนี้ทุกคนเนาะก็ฝั่งเดียวกัน โซนนี้เป็นหางแย้ร่วงหลุดร่วงเรียบร้อยค่ะ เนี่ยก็ร่วงเยอะนะคะ ทุกคนก็ถือว่าต้นนี้ก็เพียบ ร่วงเยอะก็ขึ้นอยู่กับการบริหารให้น้ำนะทุกคน ให้น้ำเยอะก็ร่วง ให้น้ำน้อยก็ร่วงนะคะ ทุกคน ทุเรียนก็จะเอาใจยากนิดนึงนะคะ แต่ก็หาว่าเหลือไหมก็เหลือ แต่อาจจะเหลือแบบไม่ เนี่ยเหมือนต้นนี้ร่วงเกือบหมดนะคะ ก็จะเป็นในช่วงที่ ระยะ ที่ว่าให้น้ำเหมือนกันนะทุกคน ให้น้ำเยอะก็ร่วง ให้น้ำน้อยก็ร่วง มันต้องสม่ำเสมอนะคะ เนี่ย เป็นหางแย้แล้วก็เป็น แบบนี้ค่ะทุกคนร่วงจนหมดอันนี้ก็เหลือไม่กี่ลูกเอง บางกิ่งก็ไม่เหลือเลยค่ะเนาะ เนี่ยมันก็มีเหลือทุกคนมีเหลือ แต่ว่าอาจจะเลือกไม่ได้นะคะแทนที่จะเหลือแบบเยอะๆค่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุเรียนเนาะ นี่ก็มีต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็กำลังจะบาน อยู่ในเป็นหางแย้แล้วก็บานด้วยค่ะ บางทีแปลงนี้ เจ๊อาจจะได้ไม่ไม่ไม่ได้สมเกสรนะทุกคน ก็บ้านของเจ๊ก็อยู่ไกลเนาะแกก็ทำคนเดียวด้วยเนาะ เป็น สามีก็ ไม่อยู่แล้วค่ะ อยู่ทำคนเดียวประมาณทุเรียนสามสี่ห้าร้อยต้นประมาณนี้ แกไม่ได้จ้างใครค่ะทำคนเดียวทำเองเนาะก็ปล่อยธรรมชาตินะคะ อย่าลืมนะทุเรียนนี้ถ้าเราไม่ได้ผสมเกสร มันอาจจะหลุดร่วงง่ายนะทุกคนถ้าผสมเกสรเนาะ เนี่ยแล้วก็มันร่วง มันจะมีขั้วที่เหนียวนะคะถ้าเราผสมเกสรได้หรือว่ามาปัดดอกเนาะ พอเขาได้ผสมเกสรเขาอาจจะ ขั้วเหนียวค่ะเราไม่ได้ผสมเกสรมันอาจจะหลุดร่วงง่ายนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่าวันนี้เราก็พามาดูนะทุกคนก็คืออยู่ในช่วงระยะใกล้จะบานแล้วค่ะเนาะช่วงตรุษจีนพอดีนะคะ ทุกคนรุ่นนี้เนาะ ถ้าใครมีก็ ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็หนักเยอะรุ่นที่นี่อีกรุ่นต่อไปก็เยอะนะคะ ราคาก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็แล้วแต่ ตอนนั้นจะเป็นยังไงเราต้องขอพ่อค้าคนจีนนะคะ ทุกคนอยู่ในช่วงจังหวะไหนนะ ราคาว่าตกไหมราคาจะดีไหมก็รอดูค่ะ ทุกคนถึงจะราคาตกหรือว่ายังไงยังไงทุเรียนก็มีแต่คนมาตอมทั้งนั้นแหละพ่อค้ามาตอมนะคะ เนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาอัปเดตเนาะว่าลูกเขาถึงไหนแล้ว และทุเรียนแปดสิบต้นของเจ๊นี้ ปีนี้ได้ผลผลิตเท่าไหร่ เราก็มาติดตามคลิปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ